เสียงร้องอยู่ตรงไหน ไอ้ไอ้อยู่ตรงไหนเสียงร้อง โอ้โห โอ้ย ขึ้นไปเฮ็ดหยังเทิงหันน่ะ ขึ้นไปเฮ็ดหยังบัดนี้โอ้ยเนาะมันสิลงจั่งใดล่ะบัดนี้เอ้า สิลงได้อยู่บ่บัดนี้ ขึ้นไปเฮ็ดหยังก็หลังคาบ้านบัดนี้ สิลงจั่งใด มันบ่มีบันไดเดะนั่น โอ้ยหนูเก๋อเอ้ย นั่นเพิ่นลงบ่ได้ เฮ็ดจั่งใด ยากแม่ไปหาบันไดมาลงอีกแล้ว พู้น พู้นน่ะ พู้นน่ะ ขึ้นไปแล้วบ่คิด เป็นไดบัดนี้แต่สิลงได้บัดนี้ โอ้ เนาะ เฮ็ดจั่งใด โอ้ยบ่แม่นต่ำต่ำหลังคาบ้านมึงเอ้ย เก๋อเอ้ย เดี๋ยวท่าก่อนไปหาบันไดมาเอาลง ผู้ใดบอกให้ขึ้น เสียงอ่อนเสียงหวาน เดี๋ยวอย่าฟ้าว มันสิตก ให้แม่ปีนขึ้นไปนี่ ต้องเลย ขึ้นแล้วลงบ่ได้ ผู้ใดบอกให้ขึ้น เบิดปี หึ เอาบันไดไปเก็บให้แม่บ่บัดนี้ เอาบันไดมาเอาลงล่ะ <laughs> เดี๋ยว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  อาการ อาการหลังจาก ลงจากหลังคามาได้ หมูอ้วนเอ้ย หือ ดื้อบ่เข้าเรื่อง